โอ้โห
แล้วเรื่องความรักล่ะคะหมอ หนูจะมีเนื้อคู่กับเขาไหมคะ หรือว่าหนูจะต้องแก่ตายบนคานมาอีก70 ปีข้างหน้าคะหมอ
อายุหนูคงไม่ยืนขนาดนั้นหรอกจ้ะ แต่ถึงหนูจะอายุไม่ยืนเนี่ยนะ แต่หนูก็มีดวงเรื่องเนื้อคู่นะ
จริงเหรอคะหมอ
จริงสิ
แล้วเขาเกิดยังคะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว อายุพอๆกับหนูเนี่ยแหละ
หนูเคยเจอเขาไหมคะ
อันนี้หมอก็บอกไม่ได้นะ แต่ว่าหมอพอจะบอกลักษณะคร่าวๆของเขาได้อยู่
จริงเหรอคะ ไงอะคะ
ข้อแรกเลยนี่นะ เขา ขาว อุ้ยแต่จริงๆเนี่ยเขาก็เป็นคนที่หล่อเลยล่ะ แล้วเขาก็รวยมากด้วย อู้แป๊บแป๊บแป๊บพี่ชายหมอไลน์มา และที่สำคัญเนี่ยนะ เขา เป็นคนยิ้มเก่ง
โอ้ย
เฮ้ยอะไรของมึงล่ะอันนาเสียหมดเพราะมึงเลยเนี่ย
ให้มึง มึง วันนี้กูไปดูหมอมา หมอแม่ทำนายดวงเนื้อคู่กับพระบ่าวกูอะตรงสัสๆเลยอะ
บ้าเบา หมายถึงอีแบงก์อะนะ
โคตรเหี้ยเลยเด๋อชิบหายเลย เออมึง เอาอย่างงี้คือมันก็ตรงอะแต่แม่งมีอยู่ข้อหนึ่งเว้ย อะไรของมึงอีกอะ เขาบอกว่าเนื้อคู่กูอะ ยิ้มเก่ง
เสียใจด้วยนะมึง นกละ
นกเหี้ยอะไรไม่เอากูไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมเหี้ยอะไรของมึงล่ะ อีแบงค์แม่งยิ้มยากจะตาย ให้มันยิ้มนะ ให้อีแบมมีนมมันง่ายกว่าเลยเล่นกับมันมาเทิงแล้ว กูไม่เคยเห็นมันยิ้มเลย โอ้ยมึงไม่เอาอ่ะ ไม่ได้มึงคนเนี้ยผัวกูแฟนกูต้องเป็นของกูอันนี้ต้องเป็นสามีในอนาคตของกูกูตามหามาทั้งชีวิตแล้วเพื่อคนนี้เลยนะมึงกูต้องได้ดิ
อีนี่พูดอะไรไม่คิดเลยนะมึงอะมีแผนไปจีบเขายัง
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอีตุ๊ด
หรือมึงมีแผน
กูบอกก้าวเด้ง เงิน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 เร็ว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 
โอ้ย
คือแบบเรื่องหลักๆใครๆที่มึงพูดกันนะกูไม่อยากยุ่งหรอก แต่ถ้าจะให้กูยุ่งนะ ไว้ใจเมนโทนกูได้เลย ฟัง ก่อนอื่น เราต้องไปตีสนิทพวกผู้ชายก่อน เพราะมึงจำไว้นะ ไม่มีใครได้คนแปลกหน้าเป็นผัว ยกเว้นกู <laughs> เฮ้ยพวกมึงไปไหนกันวะ
มึงเป็นใครเนี่ย
กูวินอยู่ภาคไทย มึงไปไหนกันเนี่ย
วินไหนวะเออไปเตะบอลไปเตะบอล
เฮียชุดกูพร้อมพอดีเลยกูไปด้วย เฮ้ยเออพวกมึงเดี๋ยวเจอกันเว้ย
เฮ้ยเจอกัน
โชค อ้าวอีอัน มึงมากินน้ำเฮียอะไรตรงนี้เนี่ย
อ้าวกูก็ไม่รู้อ่ะกูก็งงอ่ะ
อ่ะ แต่นั้นไม่ใช่ประเด็น มึงจำไว้นะเพราะว่า พวกผู้ชายอ่ะมันบอกให้เราอ่ะไปช่วยทำโชว์ มึงไปบอกอีม่วงอีแบมด้วย
แล้วหมวกจะเบอร์แรงอะไรขนาดนี้ล่ะ พอเหลือเกิน ไปพร้อมแล้ว อ่ะ ไปแล้วก็ไปช่วยเพื่อนมีสามีแล้วเราก็กลับไปนอนตายบนคานกันเหมือนเดิมสิจ๊ะ
มึงเชื่อกูทำดีย่อมได้ดีเพื่อนมีสามีเราก็ย่อมมีด้วย
ไป
วัน
นั้นกูเจอคนเล่นดอกชื่อควีนเอลซ่า ชื่ออย่างเท่
ไอ้เหี้ยจริงไหมเนี่ย
เอลบา2-1
ไอ้เหี้ยคนหรือขี้ เอาเฮ้ยวันนี้มานั่งดิมานั่ง พวกมึงหยับแบกอีกเลย มานั่งมานั่ง
รีบเหรอมึงอ่ะ
ไอ้วินขอบคุณมากนะเว้ยโจทย์ครั้งนี้แม่งยากสัสๆอะถ้าไม่ได้พวกมึงอะกูแย่แน่เลย
เฮ้ยเต็มที่ครับ
อ่ะโอเค งั้นเรามารู้จักกันดีกว่าเรายังไม่รู้จักชื่อเลยอะแนะนำตัวเองหน่อยดีป่ะ
แต่เดี๋ยวกันดิคือเรายังไม่รู้เลยว่าแบบโชว์ที่จะโชว์มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
คือธีมงานวันวาเลนไทน์ปีนี้มันเกี่ยวกับ comedy love ซึ่งเราอยากให้มันเป็นทำโชว์ที่แบบมุกตลกตลกขำๆซึ่งประเด็นคือมันเป็น comedy love ก็เลย อยากทำโชว์ที่ผู้ชายและผู้หญิง entertain ไปด้วยกันได้
ก็น่าสนใจดี
เราชื่ออีกนะ
เรามะม่วง
เออโทษทีนะเอางี้ดีกว่า เราขอเพิ่มกิมมิกนิดนึงนะ เรามาแนะนำชื่อสลับชายหญิงกันแบบไม่ต้องเรียงคนก็ได้ เราชื่อจูเนียร์นะ
เราชื่อแบมนะฉายาเราคือแบมมูเจ้าหญิงแห่งนิวยอร์กจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆชอบ
เราชื่อเองนะ
ลวินนะ เออนั่นแหละ
เราชื่อ อนา
แบงค์
ลิขิตไปอีกผมลิขิต
เป๊ะเวอร์
อะไรพวกมึงก็กูก็พูดต่อกับอีวินอ่ะกูจะไปรู้ว่าคุณเทิร์นผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะ
จ้า
จ้า
เอางี้แล้วกันงั้นเดี๋ยว ทุกคนเขียนชื่อลงไปในกระดาษนี้เดี๋ยวเราแจกให้ส่งไปกัน ถ้าเกิดเดี๋ยวเรามาจับฉลากกัน
อันนี้ให้จับไปทำอะไรอ่ะ
ก็ถ้าจับได้ชื่อใคร ก็ให้คนนั้นออกมาเล่าเรื่องตลกที่คิดว่าตลกที่สุดในชีวิตหรือว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้คนอื่นหัวเราะ ดีไหม ลองดูก็ได้
การละครั้งหนึ่งที่ขั้วโลกใต้เว้ยมันมีนกเพนกวินอยู่ตัวหนึ่งตัวเพนกวินตัวนั้นอะหายใจทางตูดวันหนึ่งนกเพนกวินตัวนั้นนั่งนกเพนกวินตัวนั้นก็ตาย
มึงกูมีอะไรจะบอก กูเป็นตุ๊ด ทำไมดิ
มึงกูมีอะไรจะเล่าวันนั้นน่ะกูตด อ่ะมึงวันนั้นน่ะนกพิราบกูเห็นนกพิราบตัวหนึ่งเว้ยมันน่ะหายใจทางตูดเสร็จแล้วแม่งนั่งเว้ยมันก็ตายเว้ย มึงอ่ะกูมีอะไรจะเล่าอีกเรื่อง เป็นผู้หญิง เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงอ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้ดูเดี๋ยวกูเปิดให้ดูเดี๋ยวกูอ่ะหามุกก่อนหามุกก่อนหามุกก่อนแป๊บนึงนะ
ฮัลโหล ใช่เหรอ โอเคโอเค เฮ้ยพวกมึงคือกูมีธุระด่วนว่ะกูต้องไปว่ะ
เอาแต่มึงยังไม่ได้เล่าเรื่องตลกของมึงเลยนะเว้ยอย่างนี้มึงก็โกงกันดิ
เรื่องตลกของกูก็คือถ้ากูไปสายอ่ะกูโดนไอ้พิมพ์ฆ่าแน่ ไปละ
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ
มึงกูว่าจริงวันนี้ก็สนุกดี
จริงสนุกจ้ะผู้ชายก็ใช้ได้ดีนะที่เราไม่ได้ทับลายกันนะ
ทับไม่ทับเนี่ยแต่อีวินก็นั่งรถพร้อมกับอีแอกแล้วจ้า bitch
ว่าจะถึงบ้านมาละนั่นน่ะ
มึง
อะไรของมึงอีกล่ะ
มึงจำคนที่ชื่อพิมพ์ที่โทรหาแบงค์วันนี้ได้ปะ
แล้วทำไม
มึงกูว่ากูคุ้นหน้าเขาอะ
บ้าปะมึงอาจจะแค่คนหน้าคล้ายปะ
ไม่นะมึงคิดว่าเขาจะเป็นแฟนกันปะวะมึงกูไม่อยากนกนะ
โนเคียแหละห้ามพูดเป็นลางถ้าพูดอีกกูตีจริงๆด้วย
ไม่เอานะมึงอย่าคิดมากมึงรู้จักไหมคำว่า destiny เนี่ย ถ้ามันจะใช่มันก็ต้องใช่ มึงอย่าลืมว่าสิ่งที่มึงทำได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่ทำยังไงให้ได้ให้แบงค์เขายิ้ม
เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ๆนะจ๊ะ
เออโอเคโอเคโอเค
มึงและอีแบมอยู่ไหนวะ
อีแบมมันนะ ไปดูหนังกับจูเนียร์2 ต่อ 2แล้วจ้ะ
อู้อีนี่เบอร์แรง
เฮ้ยมึงแล้ววันนี้ผู้ชายแม่งนัดทำอะไรวะ
เอาอีเด๋อวันนี้ผลประกาศแล้วมึง
อะไรอ่ะ
มึงโง่ปะเนี่ยหรือความจำเสื่อมที่วันนั้นไงที่เราไปช่วยมันแข่งอ่ะเอ้ยไม่ใช่ช่วยมันซ้อม จำได้มั้ยจำได้มั้ย
อ๋อเออเออเอออ้าวแล้วเขาอยู่ไหนกันอ่ะ
เออ อยู่ไหนวะ
มาแล้ว
โอ้ยทำไมเพิ่งมา
รอหน้าบ้านเองมา2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยแม่งไม่ยอมตื่น
เออนะขอโทษขอโทษแต่ ผลอยู่ในมือกูแล้วเว้ย
อุ้ย
เอามาดูกันดีกว่า
เชียร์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 
อะไรอ่ะ
ไม่ได้รางวัลว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแต่
แต่อะไร
เฮ้ยเราได้รางวัล Popular Vote
ได้
รางวัลคือ พาคู่รักไปดู คอนเสิร์ตเพลงรัก
อ๋อ ไปไหน
ไปด้วยกันนะเจ้าหมา
ใครเจ้าหมาคะเจ้าหมู
ก็ นี่แหละหมูไปด้วยกันถ้าไม่ไปอ่ะหมูจะไปหาคนอื่นแล้วนะ
ไปก็ได้
อีแม่ง
ม่วงม่วงม่วง ม่วงเป็นทอมปะ
พูดอย่างนี้จะชวนกูไปดูใช่ไหมกูไม่ได้เป็นทอมดูกูแต่งตัวคอนเสิร์ตกูใช่ไหมไปได้เลยนะกูพร้อมแล้ว อันนาแล้วมึงโอเคปะเนี่ย อีกแล้วอันนาจะดูกับใครวะ
แบงค์ไงแบงค์
เออดูกับแบงค์ไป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 
ฮัลโหล มีอะไร
ฮัลโหลมึงหายไปไหนเนี่ยแอนนาหายไปเป็นวันเลยมึงไม่ลืมใช่ปะว่าพรุ่งนี้มีนัดเนี่ย
เออกูไม่ลืมหรอกมึงกูคิดไม่ออกอ่ะ
คิดอะไรของมึงอีกล่ะ
กูไม่รู้จะใส่ชุดไหนดีอ่ะ
โอ๊ยมึงคิดว่าผู้ชายชอบชุดไหนมึงก็ใส่ชุดนั้นมาสิ
Miss Worldwide, let's celebrate.
โอ้โห เต็ม
อันนาแต่งตัวโป๊อะไรเบอร์นี้เดี๋ยวตีเลยนะ
โป๊เปออะไรแก กูคิดมาแล้วผู้ชายชอบแบบนี้
เออมึงกูจำได้แล้วผู้ชายมาแล้วน่ะ
เอ้ยพวกมึงตัวกูอ่ะ
ถ้ามีคนมาดูด้วยแล้วอ่ะก็บอกก่อนดิจะได้ไม่แต่งตัวเก้อเสียเวลา ฝากคุณหมอดูแลเนื้อคู่หนูด้วยนะคะแต่เขาคงไม่ใช่คนยิ้มเก่งหรอก อันนา
นะ
เฮ้ยไปไหนวะ
แอนนา เป็นไรเนี่ย เพื่อนเขาจะไปกันหมดแล้วนะ
อยากไปก็ไปดูดิ มีคนดูด้วยแล้วไม่ใช่หรอไง
แต่เขาให้ชวนคนที่รักไปดูนะ
ก็พิมพ์ไง รีบไปเหอะเดี๋ยวเลท
จะบ้าเหรอ จะให้เราไปดูคอนเสิร์ตเพลงรักกับน้องสาวเราเนี่ยนะ
ฮะ
ตกใจอะไรอ่ะ ก็พิมพ์เป็นน้องสาวเราอ่ะ
น้องสาว ดูดวงด้วยเหรอ
อืม งานอดิเรกมันอ่ะ
อ้าว งั้น เมื่อกี้ เราก็ ผิดจุดไปหมดเลยอะดิ
เออ นี่ จำตอนไปดูดวงกับน้องสาวได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่สงสัยบ้างเหรอ หมอดูดวงที่ไหนเขาเช็คไลน์ตอนดูดวงอ่ะ
อู้แป๊บแป๊บแป๊บพี่ชายหมอไลน์มา
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เฮ้ยวินเดี๋ยวมึงชวนเพื่อนมาช่วยพวกกูทำโชว์นะ
นี่เป็นคนวางแผนทั้งหมดเลยเหรอ
คิดว่าตัวเองชอบคนอื่นเป็นคนเดียวหรือไง
แล้วถ้ามันไม่เข้ามาจีบตรงๆอ่ะ
ถ้ากาก็ ทำไปแล้วล่ะ ถ้าโดนปฏิเสธมาจะทำไงอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็เสียใจดิ ก็ชอบอ่ะ นี่
อะไร
นี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ย ถ้าเป็นน้องสาวเราอ่ะ เราด่านะ
ทำไมอ่ะ แต่งตัวอย่างเงี้ยผู้ชายเขาก็ยิ้มให้ทั้งนั้นอ่ะ มีแต่คนประหลาดประหลาดเท่านั้นอ่ะที่ไม่ยิ้มให้
ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนหรอกนะ ที่จะมีความสุขเวลาเห็นผู้หญิงแต่งตัวโป๊อะ โดยเฉพาะคนที่เรารักอะ
ฮะว่าไงนะ
แล้วทำแบบนี้ล่ะ
ทำไมเธอดูเซ็งเซ็งหน้าตาเธอดูซึมซึมจะนั่งหน้าครึ้มครึ้มทั้งวันให้ได้อะไร
แบงค์
หืม
น้องสาวอะ ดูดวงแม่นปะ
ก็อยากให้แม่นอยู่นะ
อยากจะชวนเธอมายิ้ม ลองยิ้มให้ฉันดูสักครั้ง เพราะยิ้มของเธอคือความหวังให้ใจไม่เหี่ยวแห้งเกินไป
ถ้าคุณอยากหล่อ คุณต้องทำแบบผม so I use ศรีจันทร์
แค่เธอยิ้มเวลานิดๆก็อยากจะรักไปทั้งชีวิต อยากให้เธอยิ้ม ลองยิ้มสักครั้งให้กับฉัน คงเปลี่ยนโลกทั้งใบยิ่งกว่าโลกทั้งใบจะจากเป็นคนไม่ชอบยิ้ม กลายเป็นคนที่ชอบยิ้ม จากที่ฉันไม่ค่อยยิ้ม ฉันก็เริ่มค่อยๆยิ้ม ยิ้มให้เธอ
นี่พูดอะไรไม่คิดเลยนะมึงอ่ะ มีแผนไปจีบเขายัง
อุ้ย